มันเป็นเรื่องของมัน
อ้าวหน่อยนี่บ่ยาย
ของ ข่อยกับเรามันก็บ่ได้มีอิหยังเขาเข้าใจกันแล้วมันบ่ได้เป็นหยังเดะ เลาบ่ได้เป็นอิหยัง แต่ว่าหมู่เจ้าไปแซวกันเออระวังลุงอิหยังคือมันก็จบมันเรื่องมันก็ตามเมื่อคืนนี้แหละค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไร
ที่ต้องกินเขาบ่ได้ยาย
ใช่ ถาม
กินบ่
มาอย่างมาถามวันนี้แกก็ไม่อยากให้มันไม่อยากให้ถามเอาเป็นว่าเราอยู่ด้วยกันเรารู้ใจกันอยู่แล้วว่ามันควรที่จะเป็นยังไงนะคะ หมู่เจ้าต้องเรียนรู้นิสัยข่อยกับเลาเดะว่าข่อยมักอิหยังบ่มักหยังเลามักอิหยังบ่มักหยังจั่งซี้ มันจั่งค่อยสิเข้าใจเดะ เออ เดี๋ยวจะอาบน้ำมนต์นะคะ
อยากปัญหาแล้วแม่ขึ้นมาเดี๋ยวเด้อ
เอา บุญมาฝากทุกคน
เอา ลูกเหยียบอันนี้
หนูอาบทางนี้ได้บ่
ได้ ตัวนี้เนี่ยสั่งสารเลยด้วยค่ะ เกี่ยวกับยา เอาไปใส่ไปได้พอดีขนาดนี้ตอนนี้เป็นคนมาเรื่อยๆเอาน้ำปลามาใส่กิน เป็นหมายลูกน้องเก่าหลายเงี้ยย่าง อาบแค่ขางแค่นั้นลูก ถ้าแอนแค่นั้นครับ ครับผม
เอาตัว
ได้เลยครับ ทุกคนเลย เดี๋ยวเราจะอาบน้ำนี้ เอาออกได้หนึ่งเอาออกได้หนึ่ง ไฟแบบได้ใจมากเลยนะไฟหลากสี
สาธุอ๋อหนูทานอันนี้หนูแชร์ไปที่เพจ
สาธุ
อาจจะไปที่เพจใช่ไหม กองอาบป่ะ
นะ
อาบน้ำมนต์
อาบด้วยไหม
นะ
เดี๋ยวถามอาจารย์อาจารย์อายเป็นอย่างอาบน้ำมัน
อาจจะอาบน้ำเตีย เดี๋ยวเด้อน้ำเขาต้องเอาน้ำมาเติมอีกด้วยลูกเรื่องสักครู่
อ่านบอกเพิ่นเลย
ได้ครับ
เอาเดี๋ยวอีกทีละคนก็ได้ลูกเอา
ของคนมาลูกสาธุ
ทีละคนก็ได้เอาคนเอานี้ก่อน
พอเขาตอบ ผมจะไปตอบใน TikTok ของ YouTube
อันนี้น้ำมนต์ในการเฉพาะกิจโดยตรงว่า
อ๋อครับ
เราคืออะไรใช่ไหมลูก
อืม
แล้วแต่กรณี
เดี๋ยวแต่กรณีอันนี้กรณีพิเศษสาธุเด้อเอา
โอ้มันบ่สู่ไฟเนาะ
อันนี้ก็ครั้งแบบ
โตโพธิยาโมเรสกยา
เคลียร์กระดานจ้าเป็นเรื่องของเมื่อวานแม่นค่ะบอกเรื่องใหม่เร็วๆ พรุ่งนี้เขาจะเจอกันแล้ว
เจโตปฏิวุฒานังอัปปะโตปโมปฏิสนักตังสุมังคารัง
พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงคะสาธุ
สาธุเด้อสาธุเด้ออาหารเกาะโมสันติสังสุขะสังสังสังสิ่งไม่ดีออกสู่ทั้งหลาย ตัวอันนี้คือเป็นถอดแล้วก็เสริม ค่ะเป็นน้ำมนต์ถอดแล้วก็เสริม อันนั้นว่าเห็นไม่ไงหมู่บ้านใจที่ขาดตรงนั้นว่า ขึ้นแม่น สาธุสาธุ อาบน้ำซึ่งอาบน้ำมนต์ทั้งสารในธรรมดาได้ไหนเนาะ สาธุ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  ล้างสิ่งบ่ดีล้างสิ่งบ่ดีอัคคีวัตถุมงคลทั้งหลายเสนียดจัญไรคุณไสยมนต์ดำเพิ่นว่าให้ล้างออก ให้เหลือสิ่งดีๆแล้วก็โชคลาภแล้วก็วาสนา ถอดถอนออก เพราะน้ำเนี่ยเอามาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างใน แล้วน้ำมันนี้ก็ตั้งไว้ทั้งศาลทั้งแบบนี้ สาธุสาธุสาธุ เย็นดีป่ะล่ะ
เย็นแบบ
เขาจากหัวอะไรหัวหาปลายเท้าคนว่า สิ่งบ่คำบ่คูณสิ่งบ่ดีอสุขนาดมันก็สิสูญไป เขาเรียกว่าล้างบ้าง เสนียด บางทีอ่ะ การสัมผัส นิดนึงแต่มีส่วนหนึ่ง จากมาตรใส่ เดี๋ยวอีกคันนึงที่ใส่แล้วลงได้น้ำจากองค์พอดีเลยนี่
มึงไลฟ์หยัง ไอจีเหรอ
อืม
อาบวันละโอ่งนะ สาธุสาธุบัดนี้โชคลาภวาสนาบารมีที่แสงโด่งดังแสงต่อไปเรียกเป็นอะไรอุปสรรคอันตรายทั้งหลายไม่ดีขอให้มาลายสูญสิ้นให้เราจะโชคลาภสวัสดิ์สวัสดิ์บารมีสุขพุทธญาณพระสาธุ เรียบร้อยแล้วลูกโอเคค่ะ